ค่ะ ช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 12 นะคะ มกราคม 2568 ค่ะ เราอยู่กันที่ร้านนะคะ วันนี้คุณแม่จาก จังหวัดอุดรนี่เองนะคะอำเภอกุดจับค่ะเข้ามาสั่งจองเครื่องไว้นะคะ คุณแม่จะเอาไปสี เป็นกลุ่มนะคะ สีข้าวเหนียวแดงค่ะ
เก่าหลายเนาะครับเนี่ย
อันนี้เราปรับแต่งให้แล้วนะคะ
เอาล่ำมาไปเป็น
คุณแม่จะใช้ สีข้าวเหนียวแดงโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นหัวแกบแบบนี้ยังดีเพราะมันบ่กระจอกออก ถ้าเกิดว่าเป็นหัวแกบแบบนี้ ว่าครับมันเป็นหัวแกบถ้าออกมากัดทันเลยครับ มันเอาออก แม่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า น้อยมันสะอาดกว่านี้ มันก็จะขาวเลยขาวด้วย ว่าผมใส่มัน เก็บจังใดก็ได้ครับแต่มันกันนอนมัน เพราะว่าผมว่าเนี่ย เขาลอง เอากระเป๋า
มันก็บอกมา จะมาไงของบ้านนะคะ
เจ้านี่อยากมีในหยา
เออ แม่มันไม่หวานไม่หยาไหน
ไม่อยากออก
เออมันก็เออไม่ได้บอกว่าไม่หยา เออ
มาทางนี้ก็หลาย
เออไม่หยา
แม่น
แล้วก็มีแต่สี
ผมว่าผมเนี่ยผมแต่งเป็นอันนี้ไว้อันนี้ผมติดใจเนาะถ้าเกิดว่าเนี่ยมันเขาอยากคัดหลายเขาก็ อันนี้เขาอยากคัดหน่อย ได้ครับ ได้ครับ ได้เหมือนเลยครับ อย่างนี้อย่างนี้ได้
สมมติว่าเขา
หาสอบเขาก็ได้พักแบบ เนี่ย
ก็ต้องใช้หลายเนาะ ต้องใช้
เต็มได้ก็ได้ครับ
ค่อยๆ
ครับผมเป็นครับ
เออ ใส่มันเอาคำนี้
ดีแล้ว
ก็ดีละทีนี้ซ้ำนี่นะ
ครับเขาสีแล้วปุ๊บเขาก็ อย่าลืมนะครับเคลื่อนกลับมา
เบอร์อะไรเมื่อกี้เบอร์ไหน
เบอร์
เบอร์หก
เบอร์4เบอร์5เบอร์6
เอา
เมื่อกี้เบอร์หกนะ
สมมติว่าครับ สมมติว่าเขาปล่อยเขาได้ที่แรกนะครับ มันออกว่าเป็นจาน
อันนี้เรือนลงมาแบบนี้เขาสิคาดมันมานี่
แม่นครับ เอาเช็คง่ายๆกันได้ครับ คือเฮาบ่รู้เฮาจำบ่ได้จังซี่เฮาก็เอามือเบิ่งครับคันมันคัดพันเข่าลมมันจะออกมาพี่ ครับ ถ้าเกิดว่าสีลมมันสิมาทางพี่
ว่าสิปิดตัวนี้ไว้ง่ายปิดทางล่มตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ไว้
แม่นครับที่นี่มาเปลี่ยนระบบเข่าตก
เออ
อยู่ตรงนี้ครับ
เอาจบ
ครับเลื่อนให้สุด
ลุงว่าอันนั้นเอาในห้องซะละเพราะมันคือสูงกว่ากันเอากะละมัง
อืม
เบาเบาเก็บ
มันก็ยังเมื่อเกิดมันไปหลาย ห้องมันแบบหน้าบ้าน
เขาเปลี่ยนตัวนี้มาพี่ก่อน
แม่นครับผม แต่ว่าเสียของมันเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันล่มแห้งแบบนี้เนาะ เห็นเม็ดเขาออกไปนี่เข้ากับเลือดถึงครับ เขาไม่เม็ดเขาแล้วครับ
การสิเม็ดงามสิมีแต่เม็ดงามๆมาบัดนี้
เขาก็ต้องไปพัดไงครับ
มากครับ
แต่ว่าคันเฮาใส่ถุงผ้ามันสิบ่กระจายปานนี้ครับ
ก็ความได้ผมจำมันได้เด้อ
สองหม่องครับ
อันนี้ปั๊บเป็นใส่ยังไง
สมมุติว่าเฮามีเป็นออกไปทางพุ้นนะครับ แสดงว่าอันนี้มันลงต่ำโพด เฮาก็เลื่อนขึ้นมา เอาถุงมาของเฮาจังค่อยลง
คล้ายๆ แบบตะแกรงออก ก็เป่าออกไป
อันนี้จากที่มันไปพุ้นมันก็สิลงนี่แน่หน่อย
ไม่อะไร ไม่หยา ไม่หยา
อันนี้แล้วแต่เฮาปล่อยผ่านก็ได้ ครับ คือเราลงเลื่อนคือแบบนี้ครับ ยกขึ้นยกลง
อันนี้ปรับได้สิ
ปรับได้ครับ
ปรับเลื่อนเนี่ย
เอาขึ้นเอาลงครับ แล้วแต่เฮาสิคัด เพราะว่ามันมีในหญ้าแบบนี้หลาย เฮาก็เลื่อนขึ้นให้มันชัดจักหน่อย
ค่ะ ตัวนี้มีฟังก์ชันคัดพันธุ์ข้าวนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมของทางร้านนะคะ สามารถสีเป็นข้าวเหนียวแดงได้นะคะ
อันนี้เพิ่นเกี่ยวเอาบ่ครับ
เราปรับแต่งใส่หน้าแปลนนะคะ ให้สีได้นะคะ ก็คือเม็ดข้าวจะออกมาเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สามารถคัดเม็ดดอกหญ้าเล็กๆ ออกได้เลยนะคะ รุ่นนี้สามารถเป่าคัดพันธุ์ข้าว ข้าวเม็ดลีบนะคะ ข้าวที่มีเม็ดดอกหญ้าเม็ดเล็กๆ นะคะ เป่าคัดพันธุ์ออกก่อนได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นหัวเดี่ยวนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองไว้นะคะ หรือว่าอยากจะได้เอาไปสีแบบไหนนะคะ สามารถปรึกษาช่างก่อนได้เลย
ที่บ้านเลื่อนมาทางนี้นะ
นี่ครับ
อันนี้
คือสมมุติว่าเฮาสิคัดพันธุ์ เดี๋ยวผมเขียนมาให้ คัดพันธุ์เรียงเขา
เออ
เนาะครับ เวลา
มีจำหน่ายทั้งมือหนึ่งและมือสองนะคะ มีงบเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าแจ้งความประสงค์กับช่างได้เลยนะคะ สามารถจัดส่งและเก็บเงินปลายทางให้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ได้บ่เป็นหยัง อันนี้คือปิดช่องทางนี้เนาะ เพื่อดึงไปเพื่อปิดช่องตัวนี้
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้เครื่องนี้ ให้เป็นหัวสี เพื่อไปสีข้าวเหนียวแดงด้วยนะคะ อีกเครื่องหนึ่งนะคะ คุณแม่มีอยู่แล้ว
อันนี้สุดเล่นปะ เลื่อนสุดเล่น
แล้วก็ซื้อเพิ่มไปนะคะ ไปสีช่วยกันค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมด้วยนะคะ
แสดงว่าหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เนี่ย เอ้า